มาครับแล้วในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนเดินเกมของ Zephys นะครับใน rank Con 25 25ประมาณ 25 ดาวนะครับ ก็คือในหมวดของ rank Con นี่แหละนะครับ ก็จะเป็นยังไงเนี่ยก็ไปดูการเดินเกมกันดีกว่านะครับแน่เป็นไงฉบับเม็ดส้มกันเลยทีเดียวเชียวนะ มาก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้น rune item แล้วก็พลังแฝงที่ผมใช้ไว้ให้นะครับ ก็เผื่อมีคนสงสัยนะครับ ว่าทำไมผมถึงใช้รองเท้าลด cooldown นะครับ ผมเอามา boost cooldown ในช่วงต้นเกมนะครับ ก็พอเราได้ buff ฟ้าเสร็จก็จะมี 20 ใช่ไหมบวกกับรองเท้าลด cooldown เนี่ยจะเป็น35 เลยนะ ในช่วงต้นเกมก็ถือว่าเยอะมากนะครับ ในเกมนี้ผมจะเลือกฟาร์มไปจบที่ offlane นะครับ โดยเริ่มที่ buff ฟ้าเนาะส่วนตัวจะเริ่มแบบจะชอบฟาร์ม buff ฟ้าก่อนนะ แต่บางเกมถ้าแบบกดมากับเพื่อนเนี่ยก็จะกดมากับเพื่อนที่เล่น offlane เนี่ยผมก็จะฟาร์มไปจบที่ offlane นะครับ ไปเล่นที่เลนของเพื่อนนะ เกมที่ผมกดมากับเพื่อนนะครับ ที่เล่นเป็นวูคองนะครับ เกมนี้ มาต้องบอกก่อนเลยว่า Impact ของเจ้าตัวของ Zephys เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ช่วงประมาณต้นเกมถึงกลางเกมนะครับ ถ้าต้นเกมเราค่อนข้างพังเนี่ย มันจะดึงกลับมาค่อนข้างยากนะครับ มันจะไม่เหมือนตัวละครอย่างพวกนาคอสอ้อยหรือว่าคีล่านะครับ ตัวพวกนั้นนี่มันถึงมันพังมันก็สามารถดึงกลับมาได้นะ แต่ว่า Zephys นี่มันจะยากมากเลยนะครับ มาตอนนี้จบแล้วนะครับ ก็จะรอนะ รอ offlane ในฝั่งเขาโผล่ผมค่อยเล่นนะครับ ถ้าโผล่แล้วผมจะเอ้ยหน้านี่ไง เป็นไบด้วยไม่น่ารอดนะ โอเค first blood นะครับ เป็นแบบนี้ก็ขึ้นดาบฟาร์มต่อเลยครับในช่วงของพวก rank Con เนี่ยผมจะชอบเล่น Zephys สำหรับสายดาบนะ แต่ถ้าเป็น rank Supreme ขึ้นไปเนี่ยผมจะเล่นเป็นสายขวานนะครับ โดดเลยกัน โอเค เรียบร้อยตาย curse ครับ ไม่ใช่ว่า rank Con เขาไม่เก่งนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่า rank Con เนี่ยการที่เราเล่นสายดาบเนี่ยมันจะแบกได้ง่ายกว่านะ ซึ่ง rank Supreme เนี่ยเขาเล่นกันค่อนข้างเป็นงานในระดับหนึ่งเลย ถ้าเรากด Zephys มาเนี่ย ซึ่งการเล่นสายขวานเนี่ยมันจะทำให้เราอุ้ยอะไรอะอะไรอะโดดเลยอีลินโอ้โหอีลิน dash ออกไปได้ เอาใครเนี่ยเอาใครเนี่ยเอาบารัมก่อนแล้วกันอะจะตายแล้วโอเคหยานต่อเลยมาไหมเขาหนีไป คือ rank Con เนี่ยเขาค่อนข้างบวกกันบ่อยอะ get ไหมคือเขาค่อนข้างบวกกันบ่อย แล้วแบบการที่เราออกสายดาบมาเนี่ยอุ้ยอะไรเนี่ย เราต้อง punish แม่นๆนะแบบนี้ อะไรมาวัด punish กับผมครับ คือ rank Con เนี่ยมันบวกกันค่อนข้างบ่อยนะ แบบมันไม่ค่อย set เกมอะไม่ค่อย set wave กันเท่าไหร่นะ ส่วนตัวที่เล่นผ่านมาสำหรับเจ้าตัวของ Zephys นะ ซึ่งการเล่นสายดาบเนี่ยมันจะทำให้เราดักตัวหลุดได้ค่อนข้างง่ายนะ แต่พวก rank Supreme เนี่ยเขาเล่นกันค่อนข้างเป็นงานครับ แบบว่าเขา set wave กันค่อนข้างดีอะแบบนานๆทีเขาถึงจะ fight เขาไม่ได้ fight กันมั่วซั่วเท่าไหร่นะ ซึ่งการเล่นสายขวานเนี่ยเราจะเอามาแบบให้ damage มันเราจะเข้าไปแล้วเผื่อให้เราได้ยืนเพื่อที่จะอยู่ได้นะ แบบเราล้วง carry อะไรเงี้ย แล้วเราโดนปิด damage ตามแบบ damage เขาตามมาอย่างเงี้ยเราก็ ให้เรามีโอกาสรอดเพื่อที่จะ trade กับ carry ได้นะซึ่งการที่เราเล่นสายดาบเนี่ยมันค่อนข้างยากที่จะแบบว่า เราแบบโดดเข้าไปแล้วแบบมันออกค่อนข้างยากอ่ะ อันนี้มุดดูนะว่าไป เขาจะเล่นหรือเปล่าแต่ว่าหยานมานะ อันนี้ตีล่อนะถ้าเขาไม่มาเราก็ได้2 buff ฟรีครับแบบนี้ ไม่งงกันใช่ไหมที่ผมพูดไปเนี่ยไม่น่างงกันหรอก โอเคกูรู้คุม2 buff ชิวเลย งี้หยานเล่นยากแน่ แต่ก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรนะว่าใครจะเลือกเล่นสายไหนนะแล้วแต่ความถนัดนะ แล้วแต่ความถนัดว่าใครจะเลือกเล่นสายไหนอะไรยังไงนะครับอุ๊ยอะไรเนี่ย อุ๊ยบินตกเหรอได้ข่าวว่าบินตกอุ๊ย อยากเป็นพระเอกในหัวใจเธอ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอยากเป็นพระเอกในหัวใจเธอเหรอ มาดิ อุ้ยอีลินรับว่ะ อุ้ยอีลินแรงด้วยเนี่ย โอเคได้ assist อยู่ แล้วนี้เราก็ refarm เลยผมจะเน้น up ที่ skill 2ของเซลฟิสนำนะเพราะว่า skill 1ของเซลฟิสเนี่ยมันได้แค่ ลด cooldown dash หรือเปล่าวะไม่แน่ใจน่าจะลด cooldown dash แล้วก็เพิ่ม damage นิดหน่อยนะแต่ว่า skill 2เนี่ย ถึง cooldown มันจะค่อนข้างคงที่แต่ว่าเอ้ยมันลด cooldown นิดนึงแต่ว่า มันถึง damage มันต่ำแต่ว่ามันได้ค่าดูดเลือดค่อนข้างสูงนะ มันทำให้เราไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะครับ ก็นั่นแหละสำหรับเรื่อง item ก็แล้วแต่ความถนัดของคนครับ อุ๊ยอะไรอ่ะอุ๊ย ulti อย่างงี้ก็ไม่น่ารอดนะอุ๊ยมันแลกลิงได้ น่าจะได้ป้อมล่างนะถ้าไม่มีคนลงมา ส่วนตัวก็เวลาเล่นเซลฟิสก็ไม่ได้เลือกที่จะเล่นเป็นสายดาบหรือสายขวานทุกตานะ ผมจะเลือกใช้ตามสถานการณ์ตามเกมนะ แต่ว่า rune กับพลังแฝงเนี่ยค่อนข้างที่จะ flex นะครับ เอ้ยไม่ใช่ flex สิค่อนข้างที่จะ fix นี่ไงโดดเปิด ไป ดูตัวเล็กก่อนรอไปเพื่อนนะ อย่าเอาไปคนเดียวนะเดี๋ยวเพื่อนไม่เกิดนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเราคิวไป4แล้วค่อนข้างเกิดเลยอุ้ย อุ้ยโดดวืด โดดวืดจะได้อยู่นะได้บ้านด้วยครับแบบนี้ อย่าทำตามนะ แล้วก็เซลฟิสเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ไม่ได้เล่นได้ทุกตานะครับก็มันจะสามารถเล่นได้แค่บางเกมเท่านั้นนะครับ ถ้าแบบอยากเล่นจริงๆนะ คือเกมที่ควรจะหยิบมาเนี่ยคือควรจะหยิบมาใน ตัวที่มัน mobility ค่อนข้างต่ำนะหรือตัวช้าๆอะไรอย่างนี้นะครับ จะทำให้เซลฟิสเนี่ยตัวมันเล่นค่อนข้างง่ายนะ อันนี้ผมเลือกที่จะวน timing ครับขึ้นไปเล่นข้างบนเนาะเพราะว่าข้างล่างเราได้ป้อมแล้ว 6 นาทีเอ้ย score kill มันไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ แต่ว่า8ตัวเนี่ยอยู่กับเราไปแล้ว7นะ ไป ฟาร์มครับ เราในเกมนี้นะเราต้องทำยังไงก็ได้ให้หยานเกิดยากที่สุดนะสำหรับเกมนี้ ถ้าหยานเกิดน่าจะเป็นปัญหามากเลย แต่ถ้าเราได้ดักก่อนนี่ก็น่าจะได้เจ็บอยู่นะฟิกครับ เดลก้ามันใจมันได้มากเลยวะ มังกรครับงี้คุม object เลยย้ายป่าเขาได้ object นะ คุมได้คุมครับ โอเค รัวๆจัดเลยนะเกมนี้ ข้างบน2ตัวต้องช่วย carry ลาเวฟครับ อุ้ยมัน flick เลยแต่เราโดด carry ครับ โอ้โดนหุบอ่ะเขากดแข็งนะ กดแข็งงี้ ตามเลยตามเลยผนิตรัวๆไม่น่ารอดนะนี่ไงอุ๊ยอยากเป็นพระเอกในหัวใจเธออยากเป็นพระเอกในหัวใจเธออ่ะจ๊ะ น่าจะได้ป้อมบนนะเนี่ย แล้วหยานฮะแล้วหยานโผล่ตรงกลางกับไบค์ครับ ป้อมบนฟรี และเกมนี้มีลูอี้ด้วยแต่ยังไม่เห็นกด ulti สักทีแล้วนะ ดักเลยดักเลสเลย ไบค์อยู่ตรงนี้นะ ผมอยากจะดักหยานว่ะถ้าหยานมาน่าจะฆ่าได้นะตรงนี้ อุ้ยไบค์มาไบค์มาก็เอาไบค์ดิครับไบค์มาก็เอาไบค์ดิครับ โอเคเราตัดเลสได้ด้วย จะ8 นาทีแล้วนะอันนี้เนี่ยผมน่าจะเล่นเป็นมังกรนะครับ สำหรับเกมนี้เพราะว่าอยู่ใกล้มังกรเนาะ ลงไปข้างล่างน่าเสียเวลาครับ น่าจะชิวนะโอเค ยังไงเนี่ย ไม่เอาไม่เอารอก่อนรอจังหวะก่อน สตาร์บินแล้ว ว่าแบบโดดไปเราอย่าโดดเข้ามั่วนะถ้าอย่างเกมนี้ถ้าโดดไปแล้วโดนบาดัมงัดนี่คือจบเลยนะ อ่ะนี่ไงโอ้แข็งหนึ่งครับ ขอได้ไหมอุ้ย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 ไม่ตาย สวยจัด หูระบายแบบอยู่ข้างล่างดักเลย เชื่อมมวยปิดอย่างสวยแล้วก็ลิงอ่ะ มวยไถแล้วก็ลิงมาปิดโคตรสวยครับจังหวะเมื่อกี้ ไอ้เชี่ยนึกว่าจะตายไปแล้วนะตอนที่ใครสักตัวกดแข็งอ่ะ นึกว่าผมจะตายแล้วแต่ไม่ตายเฉยว่ะ ได้เรื่องได้การอยู่ครับเกมนี้ โอ้ย นี่ไง เราเจ็บเรารีนะ อย่าไปฝืนนะ อุ้ยไบชิบหายละอุ้ย ulti วืดแต่ได้อยู่โอเคหนีเลย อู้เขาไม่ได้ object สักอย่างเลยนี่หว่า dark กับมังกร อันนี้น่าจะได้ดาบแดงแล้วนะ นี่ไงมาพอดี เซตเลย เกมนี้รวยค่อนข้างเร็วน่าจะได้ใช้แข่งแล้วก็เคียวนะ เพราะว่า10 นาทีนี่ เราเหลือเวลาฟาร์มอีก5 นาทีอะถ้าจะวัด dark 15 5 นาทีเราน่าจะหาเงินได้ประมาณ 3,000 อยู่นี่ไงขาบ้านครับ โอ๊ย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  หลุมมรณะ นี่ไงหลุมมรณะหลุมมรณะ แล้วรอดไง แล้วได้ป้อมล่าง เหลือป้อมบนป้อมบนน่าจะได้เหลือแค่ป้อมในนะเกมนี้ เอาได้มาแหลกกลางแล้วสวยจัดดิงี้ น่าจะจบไม่เกิน15 นาทีไหมในความคิด ถ้าเกมมันไหลขนาดนี้ ไม่ได้วะ ฝั่งเราไม่มีตัวขึ้นบ้านเลยนี่หว่า โห แต่ข้างบนเว็บชนครับ ปล่อยเพื่อนล่อไปนะ เราเล่นบนครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้นะอุ้ยเยอะไปเยอะไปไม่ได้แหละ อุ้ยอย่าบอกมาได้ป้อมล่างนะ เหลือแค่ป้อมบนป้อมเดียวครับ อันนี้ผมจะกลับมาเอาบูก่อนนะเล่นแบบใจเย็นนะเพราะว่าเว็บบนยังไม่ชนด้วย เว็บล่างก็ยังไกลเลยเหลือแค่กลางอะ ซึ่งมันฝืนจบไม่ได้หรอก ไม่มีแวนการ์ดด้วย มา ขอแค่ตัวหลุดมานิดนึง หลุดมาผมโดดแน่แต่ว่าเสียบบ้านก่อนแล้วโดดออก skill cooldown ค่อนข้างเร็ว3 บาร์ครับ12 นาที3 บาร์ ยังไง ผมว่าจบไม่ได้วะ หรือว่าได้วะ ยังไงครับเนี่ย carry นี่กลาง ulti อย่างเดียวเลยวะแบบ cooldown มา cooldown เสร็จปั๊บกลาง cooldown เสร็จปั๊บกลางเลยวะ อุ๊ยโดนงัด ไม่เป็นไรมีเกิด อุ๊ยโอ้โดนตันโอ้โหเสียเกิดฟรี ขอลากไปตัวหนึ่งได้ไหมโอเค ลากมาได้ตัวหนึ่ง ช็อตเมื่อกี้ค่อนข้างใจร้อนนะเสียเกิดค่อนข้างโง่ไปเลยเมื่อกี้ ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าเราต้องเอา dark นะ เผื่อว่า มันจบยังไม่ได้แล้วฝืนไป15 นาทีอย่างเงี้ยเราจะได้แบบ ทำแค่2เลนแล้วอีกเลนหนึ่งเราปล่อยเลนตรงข้ามเลน dark นะ ใจเย็นใจเย็นฟาร์มเก็บตังค์มาก่อน ไม่ต้องฝืน ถ้าเป็นเกมที่แบบยื้อๆแบบเนี้ยเรารออย่างเดียวเลยอย่าไปใจร้อนแบบโดดเข้ามัวซั่วนะ ท่องไว้เสมอเราเป็นสายดาบนะไม่ใช่สายขวานถ้าสายขวานยังพอที่จะมีโอกาสรอดกลับมาได้นะ แล้วสายดาบนี่ไม่ได้ถ้าพลาดอุ๊ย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 หยานอันติ รอหยานอันติหมดนะ แต่ว่าผมหาซาต้าก่อน อุ๊ยนั่นไง ไปไหนครับเนี่ยไปไหนครับเนี่ยอุ๊ยมีแข่งซะด้วยมีแข่งซะด้วย หยานยังไงเนี่ย อุ๊ยอันติมันยังมีต่อ นี่ไงโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหลาก carry ไม่ได้ด้วย แล้วมันเป็น15 นาทีที่เรามีเกิดแต่เราไม่มีเคียวให้สับไง เราเอาบูเสร็จเราไปตีดากับเพื่อนนะ เฮ้ยอะไรอะหยานนะหลุดอะไรอะ ยังไงนะไม่สนใจครับตีดาก่อน ตาย2ตัวน่าจะจบได้นะ ไม่มีตัวยืนด้วยไม่มีตัวค้ำให้เลย เดี๋ยวเอาดาไป save ก่อนโอเค อีก100นิดๆไม่ถึง100อ่ะเราจะมีเคียวแล้ว ค่าได้ตัวหนึ่งน่าจะมีแล้วนะ อีลินยังไม่มีแข่งนะเราโดดดินได้นะ แต่ว่าจบบ้านครับไอ้ไง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มีเคียวแต่นี่ไงตีบ้านไม่สนใจครับโอเคก็สำหรับการเดินเกมของ Zephys เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับก็สำหรับ ใน rank ของ Supreme เนี่ยถ้ามีโอกาสได้เล่นแล้วมันค่อนข้าง perfect เนี่ยผมจะเอามาลงแบบมาสอนให้ดูนะครับเกมนี้ก็ดูสำหรับ rank Conqueror ไปก่อนนะ ใน rank ประมาณ25 ดาวนะครับ หรือ26วะไม่รู้ว่าจำไม่ได้25 ดาวครับ MVP ด้วย ก็สำหรับ Zephys เนี่ยซีซั่นนี้ผมว่าผมจะเอาแค่เดือนเดียวนะจะไปเก็บต่อซีซั่นหน้านะเพราะว่า rank มันจะรีแล้วผมจะเก็บดาวยาวๆเลยอุ้ย damage เยอะสุดด้วยโอเคเจอกันคลิปหน้าครับ